แต่ถ้าอยากพ้นทุกข์เร็วๆเข้มแข็งกว่านี้นะ ไม่ใช่เส้นทางของคนอ่อนแอ กล้าไหม ที่จะละทิ้ง ความสนุกสนานเพลิดเพลินนะ หลวงพ่อกล้านะตั้งแต่เป็นโยมอะ เลิกงานปุ๊บไม่มีธุระกลับบ้านทันทีเลยไม่เที่ยวนะ วันหยุด วันพักผ่อนเก็บไว้หมดเลย ถึงจังหวะเหมาะๆมีวันหยุดราชการ อย่างช่วงธันวานี่มีหลายวันเนี่ย หลวงพ่อก็เอาวันลามาใช้ลาแทรกเข้าไป แทรกหัวแทรกท้ายแทรกตรงกลางนั้นได้ช่วงยาวสิบกว่าวันนะ เนี่ยเก็บวันลาไว้ทั้งหมดเลยนะ เพื่อไปภาวนาอยู่ตามวัดป่า สมัยโน้นวัดป่า น่าภาวนานะ วัดป่าสมัยโน้นเป็นที่สัปปายะ ที่สัปปายะเพราะมีครูบาอาจารย์ที่เลิศเลอ ที่ใด ใช้คำไหนเดีย ในพระไตรปิฎกอ่ะ ท่านบอกพระอรหันต์อยู่ตรงไหนที่นั้นสัปปายะ ทุกวันนี้มันหาครูบาอาจารย์ยาก ก็เริ่มไม่สัปปายะแล้วล่ะ ที่ไหนก็เต็มไปด้วยกิเลสท่วม ทุกหนทุกแห่ง เมื่ออาทิตย์ก่อน มีพระองค์หนึ่งมา พระองค์นี้ท่านเวียนมาเรียนกับหลวงพ่อนานหลายปีแล้ว เรียนแล้วก็ไม่รู้เรื่อง นะ เมื่อวันเสาร์ก่อน หรือวันอาทิตย์ไหมวันเสาร์หรืออาทิตย์นะ ท่านมา หลวงพ่อเฮ้อ ท่านไปทำอะไรมา ท่านภาวนารู้เรื่องแล้วเนี่ย ท่านบอกท่านไม่ทำอะไรเยอะหรอก ท่านเดินจงกรมอยู่สี่ปี เดินไปอยู่นั่นแหละเดินไปรู้สึกตัวบ้างหลงบ้างแต่ทำไม่เลิกอ่ะ ท่านบอกท่านเดินจงกรมสี่ปี อยู่ๆนะ อย่างเคยได้ยินได้ฟังหลวงพ่อพูดนะไปเดินจงกรมไปเรื่อยๆตอนเดินไม่คิดนะ ลืมทุกอย่างหมดเห็นร่างกายเดินใจเป็นคนดูไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะธรรมะมันผุดขึ้นมา เข้าใจขึ้นมานะ จิตนั้นตื่นโพลงขึ้นมา ถามท่านอยู่ที่ไหนท่านก็บอกอยู่ที่วัด ทางจันทบุรีนะ เป็นวัดครูบาอาจารย์ บอกโอ้เขายังปฏิบัติกันเยอะเหรอ ไม่มี บอกท่านเดินจงกรมนะพวกพระยังมาถามท่านเลย ว่าหลวงตาทำอะไรอ่ะเดินไปเดินมาไม่เห็นทำอะไรสักอย่าง นี่วัดกรรมฐานนะวัด พอสิ้นครูบาอาจารย์ไปนานๆนะ ไม่รู้จักเดินจงกรม นะ ถ้าเราไปอยู่ ในที่ที่ คนเหลวไหล แล้วเราไม่มีหลักไม่มีความเข้มแข็งของเราเองเราก็จะถูกดูดให้เหลวไหล ทุกวันนี้ไม่รู้จะไปภาวนาที่ไหนแล้วนะ ที่ดีๆยังมี แต่ส่วนใหญ่ท่านไม่รับโยม มีน้อยนะแต่ไม่รับโยม หายากที่จะภาวนา เมื่อเราต้อง ทำบ้านเราให้เป็นวัดให้ได้ อะไรที่ พลุงพลังหมายถึงรกรุงรังในใจเรานะวางซะ หลวงพ่อก็เป็นคนเมืองเหมือนพวกเราแหละ หลวงพ่อเลิกงานหลวงพ่อกลับบ้าน อาบน้ำกินข้าวนะ ใจยังเหนื่อยอยู่ ก็ไม่รีบไปนั่งสมาธิเดินจงกรมใจล้านะทำงานมาทั้งวันคิดทั้งวัน หลวงพ่อเปลี่ยนอารมณ์ ซื้อหนังสือการ์ตูนมาอ่าน แนะนำว่าถ้าจะซื้อการ์ตูนอ่านให้ซื้อการ์ตูนเด็กนะ อย่าซื้อการ์ตูนลามก อ่านแล้วสมาธิไม่เกิดหรอก หลวงพ่ออ่าน ต่วยตูนขายหัวเราะมหาสนุกอะไรอ่านพวกนี้แหละ ยังมีขายเปล่าไม่รู้นะ ไม่มีแล้วมั้งเขาไม่พิมพ์หนังสือกันแล้วเมื่อก่อนไปอ่านในพวกนี้ อ่านแล้วก็ขำบ้างไม่ขำบ้างมันก็ไอ้แก๊กเดิมแหละไอ้ติดเกาะมันก็ติดอยู่นั่นแหละ ทั้งเกาะมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นเดียว วาดอยู่ไงไอ้โจรมุมตึกมันก็อยู่มุมนั้นแหละ ขำบ้างไม่ขำบ้างส่วนใหญ่ไม่ค่อยขำเราดูดูไปก็ได้ ทำไมไม่ขำ เพราะมันมันแก๊กมันซ้ำซ้ำซ้ำ ใครมันจะไปคิดมุกใหม่ได้ตลอดนะ แต่เราดูเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนอารมณ์วันไหน ไม่มีการ์ตูนดู นะเอาพระมาส่องดูพระองค์นี้เนื้ออย่างนี้อย่างนี้นะ เวลาจับพระนะหลวงพ่อเป็นมาแต่เด็ก จับพระแล้วมันมีความรู้สึกขึ้นในใจ ตอนเด็กๆนะเห็นที่บ้านพ่อเขามีพระองค์หนึ่งยาวแค่นี้ พระอะไรก็ไม่รู้โตดีเอาไปถือเล่น ถือเล่นใจเราคึกคัก ถือเล่น สุดท้ายพ่อเห็นบอกโอ้ยเอามาเหอะองค์นี้เปลี่ยนเอาอีกองค์เดี๋ยวคอหัก เดี๋ยวคอหัก องค์นั้นก็เป็นเป็นเขาเรียกพระงั่ง พ่อพ่อเขาเคยบวชอยู่ วัดสุทัศน์ กับพระสังฆราชแผ่ท่านให้มา แล้วเอานี้ขอคืนเอาพระชินราชไปถือแทนถือ เวลาถือนะมันมีความรู้สึกไม่เหมือนกันนะ รู้สึกเองนะ ชอบไปไหนก็ถือพระไปเรื่อย จนพระนั่นนะ ลอกจมูกจมูกนี่ลอกหมดเลยทั้งๆที่เป็นโลหะ เนี่ยใจมันจดจ่ออยู่กับเรื่องอย่างนี้นะ จดจ่อ ไม่รู้หรอกว่าเป็นการทำสมาธิ มันเล็กๆตอนนั้น พอทำสมาธิไปเรียนกับท่านพ่อลีเจ็ดขวบทำทุกวันนะ ทำไปเรื่อยๆจิตมันตั้งมั่น นี่พวกเราอยากดี ต้องเข้มแข็งนะ อะไรที่จะทำให้เราอ่อนแอลงหลีกเลี่ยงซะ สิ่งที่ต้องเลี่ยงมากที่สุดเลยคือการผิดศีล อย่าผิดศีล ต้องเข้มแข็งอย่างนั้น เคยมีพระองค์หนึ่งท่าน บอกว่า ในอดีตชาติเนี่ย ท่านเกิดเป็นคนยากจน ที่เมืองจีน ฝนแล้งทั้งสามปีทำนาไม่ได้ พวกเพื่อนบ้านนั้นเขาก็ออกไปล่าสัตว์อะไรเงี้ย ท่านไม่ยอมทำพยายามจะปลูกพืชปลูกอะไร ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างก็ทำ ชาวบ้านหัวเราะเยาะว่าเป็นคนโง่ไม่รู้จักทำมาหากิน ขนาดมีลูกเล็กๆนะ ก็ไม่ไปฆ่าสัตว์เพื่อจะมา ไปขายไปเลี้ยงลูกอะไรนี่ไม่ทำ ยอม ถึงขนาดยอมตายยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างนะ เพื่อรักษาศีล ถ้าคนอย่างนี้เข้าภาวนานะเขาจะไม่ยากนะ ใจของเขาเด็ดเดี่ยว พวกเรา ต้องเด็ดเดี่ยวนะ ศีลตั้งใจสู้ตายให้เด็ดเดี่ยวไว้ สมาธิฝึกทุกวัน วันหนึ่งมากๆยิ่งดี มีเวลาเมื่อไหร่ก็ทำ ตื่นนอนให้เร็วขึ้นหน่อย นั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรก็ทำก่อนนอนก็ต้องทำ ทำทุกวันแต่ทำด้วยความมีสติถ้าขาดสติเมื่อไหร่เป็นมิจฉาสมาธิ นี่พอฝึกเรื่อยๆนะจิตจะมีแรง ทำความสงบเนี่ยจิตมันจะได้กำลัง รู้เท่าทันจิตเนี่ยจิตจะปราดเปรียว พร้อมที่เดินปัญญา ถัดจากนั้นก็ถึงงานสุดท้ายการเจริญปัญญา ทันทีที่จิตเรามีพลังมากพอ ขันธ์มันจะแยก อย่างเวลาพวกเราฟังหลวงพ่อเทศน์จิตมันจะมีพลังนะ เพราะหลวงพ่อไม่ได้ท่องมาเทศน์ หลวงพ่อเทศน์ด้วยจิตของหลวงพ่อจริง ด้วยกำลังของสมาธิ นั่นถึงบอกอย่าอย่ามาถ่ายรูปนะ ปิดมือถือซะนะมันกวนสมาธินะ ธรรมะจะสะดุด งั้นเวลาพวกเราฟังหลวงพ่อเทศน์รับรองไม่เหมือนที่อื่นฟังนะไม่เหมือนไปฟังที่อื่นหรอก ฟังที่อื่นก็หลับบ้างอะไรบ้าง ของที่ฟังที่หลวงพ่อไม่ค่อยมีคนหลับนะนอกจากพวกผิดปกติจริงๆเวลาที่ฟังเทศหลวงพ่อเนี่ยจิตมันจะมีกำลัง มันจะมีความห้าวหาญขึ้นมา ลองระลึกลงในร่างกายลองนึกถึงร่างกายของตัวเองไม่ต้องใช้คำระลึกลองนึกถึงร่างกายซิ รู้สึกไหมร่างกายเป็นของถูกรู้ ร่างกายไม่ใช่ตัวเรา เนี่ยถ้าจิตมันมีกำลังพอนะ สติระลึกรู้กาย มันก็เห็นว่ากายกับจิตไม่ใช่อันเดียวกันนี่แยกขันธ์ได้ แล้วจะเห็นนะร่างกายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จิตที่ไปรู้กายก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นี่ขึ้นวิปัสสนาแล้ว ถ้าจิตมีกำลังเกิดเวทนาทางกาย ก็เห็นว่าร่างกายก็อันหนึ่งเวทนาทางกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่ง เมื่อวานมีผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงคนที่หลวงพ่อเล่าว่า เดินปัญญาเราเละเทะ สมาธิไม่พอ ให้ทำสมาธิแล้วก็จะไปรีบเดินปัญญา เขามาส่งกันบ้านว่าเขาจะทำยังไงดี เขาก็นั่งสมาธินะนั่งจนปวดมากเลย แล้วเขาก็ดูไปที่ความปวดเนี่ยดูอยู่อย่างนั้นน่ะมันก็หายบ้างไม่หายบ้างดูอยู่อย่างนั้น แล้วมันทำไมไม่เจริญ บอกไปสังเกตให้ดี เวลาเห็นเวทนาเห็นความปวดในร่างกายเนี่ย จิตมันไหลไปที่ความปวด จิตมันไม่ได้ตั้งมั่น เมื่อจิตไม่ตั้งมั่นก็เรียกไม่มีสัมมาสมาธิสัมมาสมาธินั่นแหละเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ไอ้นั้นจิตมันถลำลงไปจมอยู่กับความเจ็บปวด มันไม่ตั้งมั่นปัญญาไม่เกิดหรอก มันก็ทรมานไปอย่างนั้นเอง นะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคเฉยๆ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเดินปัญญานะจิตต้องตั้งมั่นต้องฝึก นะ ถ้าจิตตั้งมั่นจริงนะ สติระลึกรู้กายเห็นกายไม่ใช่เราแล้วสติระลึกรู้เวทนาเวทนาไม่ใช่เราไม่ต้องคิดเลยนะมันเห็นเลยว่าไม่ใช่เราหรอก สติระลึกรู้สังขารเนี่ยเห็นสังขารปรุงดีปรุงชั่วไม่ใช่เราหรอก นะมันจะเรียนรู้พวกนี้นะแล้วค่อยวาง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  จากของหยาบเข้ามาที่ละเอียดที่ละเอียดที่สุดก็คือจิตสุดท้ายมันเห็นว่าจิตไม่ใช่เรา จิตเองก็เกิดดับ จิตเกิดดับทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองแล้วก็เลือกไม่ได้ นะจิตเกิดดับคือเห็นอนัตตาอนิจจัง เลือกไม่ได้ว่าจิตจะไปเกิดที่ไหนอันนี้คืออนัตตา นะ ถ้าเข้ามาถึงตรงนี้แล้วจิตมันยอมรับอย่างแจ่มแจ้งนะจิตไม่ใช่เรา ขันธ์ห้าทั้งหมดไม่ใช่เราแล้วนะ นั่นคือภูมิจิตภูมิธรรมของพระโสดาบันนะ อยากเป็นพระโสดาบันก็วิ่งนั่งทรมานไปเรื่อยๆไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางที่จะเป็นพระโสดาบันเลย มันเป็นทางของพวกนิครน นะ ทรมานตัวเองไปเรื่อยๆแล้วหวังว่าวันหนึ่งจะบรรลุมรรคผลนิพพาน ไม่ใช่เส้นของพุทธนะ มันเป็นเส้นของนินิครน นะ